สาวตัวเอาผ่านเร็วเร็ว ไล่หลุยอยู่เร็ว
ไล่ไล่ไล่
ทะเลทรายในในเลเวล
เร็วได้ ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ
ไม่แล้วใครมันจะมาเล่นต่อพรุ่งนี้เหรอหรือว่าไง
ไม่ต่อพรุ่งนี้
ไอ้เสี่ยวอ่ะ
ใช่มัน
ไอ้เหี้ยพวก
ไม่แล้วมันมันตอมอหนีได้เลยเหรอ
ไอ้ไอ้นี่สภามันไม่ได้บังคับพี่ถ้าหลัง
ก็คือหลัง
ไม่ใช่แต่ว่า
ไอ้เหี้ยแต่มีตอรี่กันแล้วมันตอมอต่อหน้าเฉยเลยสัตว์
ไม่ได้นะ
เอามาได้ไหม
ไอ้ไอ้ต่อหน้ามึงเลเวลแล้วบอสไปลากคอมันกลับมาเลย
หน้าเลเวลหน้าเลเวล
เลยมึงไปลาก
เลเวลเลเวลจริงนะจริงเนี่ยเนี่ยเอาผ่าน
ดำมาผ่าดำ
จะลงน้ำมันจะลงน้ำ
เลเวลฟาร์มเลเวลฟาร์มมันจะลงน้ำนะ
เอาได้เจอเนี่ยไอ้สัตว์
นี้นะตอนสองทุ่ม
ล่ามันดิไอ้ในน้ำอ่ะวักคอแม่
ไม่ผมก็ล่าตัวหลุดได้ถูกไหมครับตอนนี้
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเททรายโรงพยาบาลเททรายเอาผ่าเอาผ่าดำโรงพยาบาลเททราย
ต่อพี่ต่อ
เอาผ่าดำโรงพยาบาลเททราย
โคตรทุเรศ
โรงพยาบาลเททราย
ครับได้ยินครับ
ดูหมอดีๆนะว่าหมอเขาออนครบห้าคน
โรงพยาบาลเททราย
เรื่องหมอ
ที่ฝั่งบนโรงพยาบาลเททราย
ครับ แต่ ถ้าหมอไม่ครบก็อย่าอย่าให้เห็นเป็นภาพที่มัน
ลงแล้วลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้วลงแล้ว
เร็วไอ้หลุยไอ้หลุยไอ้หลุย
ไอ้หลุยพักแล้ว
ไปกันที่กันที่
อยู่ตรงไหนขออีกที
เอาไปดิเอาไปดิ
ไหนวะ
ตายตาย
เฮ้ยไม่ไม่ตัวไหนที่มันที่ต่อหน้ามึงมึงมึงนี่เลยมึงนี่เลยมึงมึงมึงไปลากคอมันกลับมาเลย
มึงแจ้งมาดิไอ้ตัวไหน
ไปลากไปลากคอมันกลับมาเลยอยากเล่นเหรอไอ้สัตว์มึงไปลากมันกระคอกลับมานะ มึงไปลากคอมันกลับ
ได้หลุยมาเพชรตั้มกับใครไม่รู้คนนึงได้หลุย
ก็มันมาด่าเล่นน่ะแค่นั้นแหละจบ
เบลเนี่ยสองตัว
อยู่ตรงไหน
ตัวไหนอะ
เบลทะเลทรายหน้าตู้เลย
ทางเลยทางเลย
เอาดิมันก็แทงดิมันก็แทงดิ
ตายแล้วตายแล้วสามคนตายแล้ว
สวยสวยสวยเอามารวมกันนะ
ไอ้เหี้ยมันไปเลย
หนีตายเหี้ยแพ้ไปจะหนีตาย
เฮ้ยฮัลโหลสรุปเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งเนี่ยไอ้ที่
เที่ยงคืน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 
เที่ยงคืน
ที่เผาที่เผา
เที่ยงคืนแทงเลยแทงเลยน้องมึงแทงเลยมึงเอามาให้หมดเลย
หน้าตู้ตัวนี้เนี่ย
ตายแล้วสามคน
อุ้มได้ปะอุ้มได้ปะ
อุ้มเลยอุ้มมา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 เลยมึงแทง
แค่มันเอาไปเอาไปพรุ่งนี้เหรอสองสก
พี่ตั้มพี่ตั้มมากระทืบที่แลนด์ดิพี่ตั้มแลนด์มันเนี่ย
เออได้
มันไม่เล่นให้จบวะไอ้เหี้ยแค่สองวินเอง
มาเนี่ยเนี่ย
ชนชนอีกชนชนชนอีกชนอีกชนอีก
ด่าฟรีงานด่าฟรีงานด่าฟรีงานด่าฟรี
หนีตายด้วยสามตะโกนหนีตายเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายเหรอ
อย่าจัดมีอีกป่ะบนเลย
เหี้ยเหลี่ยมไหนเหี้ยเหลี่ยมไหนเหี้ยเหลี่ยม
รถประมูลรถประมูล
เฮียคุย
ขนาดนี้ขนาดไม่ใช่สตอรี่อุ้มนะนี่มึงยัง
พูดต่อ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 
ฟอร์มมาแต่ปาก
เออมันมันมันจะไป
ไอ้สัตว์เด็ก
เฮียมึงหนีตายไปไอ้เฮียแกมึงกล่าวไป
ไปล็อกมันเล่นสตอรี่อุ้มนี่กูดูทรงแม่งหนีตั้งแต่ไฟแรกอะกูดูทรงอะไอ้เหี้ย
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อ่ะเดี๋ยว
แกมึงไม่กระจอกดีว่ะหลังหลังปั๊มเสา
ไปโดนหลังเขาได้
ออกมาให้คืนไหมพี่ตั้ม
เอาผ่าหลุดก้าก้าผ่าหลุด
คือศพ
กากจัดเลยไอ้เหี้ย
ต้องคืนศพไหมหมอ
เฮ้ยมามันมันหลูบดิพี่
มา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 
มาหลูบลงมาทะเลทรายดิ
มันหนีมัน
อยู่ตรงไอ้นี่หลังปั๊มไข่ไอ้อยู่หลังปั๊มไดเสา
แล้วไอ้เขาเขาเขากังหันเขากังหันขึ้นมาหลัง
เขาเขากังหัน
เฮ้ย
หลังปั๊มไดโนขับขึ้นมาขับขึ้นมาหลังปั๊มไดโน
เห็นเฟอร์แดงไหมมึงเห็นเฟอร์แดงไหมเห็นเฟอร์แดงไหม
ไอ้มี่มี่ปรับโหมดธรรมดา
มามา
แดงไฟแดง
ปั๊มไดโนขึ้นมาขับขึ้นมา
เจอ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 เอา
ไอเล่นไอเล่นแพทอุ้มก่อน
ถือศพได้ปะ
ร้องเว้ยมันร้องเว้ยมัน
เล่นแพทอุ้ม
มันบอกว่ารู้ดีมันบอกว่ารู้ดี
ร้องดีร้องดีเฮีย
รู้ดีอะไรปะ
อย่าแม่งเจอเด็กบอลแม่งร้องตลอด
ควยปลายแถวร้องรู้ดีไอ้เฮียปลายแถวร้องรู้ดี
ไอ้จีนเพื่อนตาย
กูเห็นมันโดนกูเห็นมันโดนไล่ตั้งแต่ขึ้นรถนะ
เพื่อนโดนบอสตรงไหนแล้วบอสตรงไหนตรงไหน
เขาข้างบนเขากลางกังหันนะ
กำลังไปกำลังไป
ปั๊มไดโนอ่ะขับขึ้นมา
มาดิ
อยู่ตรงไดโนพอดีเลย
ออกซ้ายไปหน่อยเพื่อนออกซ้ายไปหน่อย
เจอแล้ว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 
เจอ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 
ไหนวะกูมอง
ตายหมดเลยไอ้เหี้ยเร็ว
ตรงเหรอ
ไปตรงไปขวา
มาแล้วมาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้เพื่อนลืม
ชุบเพื่อนก่อนได้ป่ะชุบเพื่อนก่อน
มามามา
มึงทำอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยหนีตายมึงหนีตายครัวอะไรของมึงวะ
ทิ้งศพแล้วไปเล่นทิ้งศพแล้วไปชุบเพื่อนทิ้งศพแล้วไปชุบเพื่อน
อันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อนก่อนสวยพี่ฟ้า
ไม่ไม่ไอไอเด็กเขี้ยว
หนีตายครัวอะไรวะพวกมึงอะเหี้ยโคตรกระจอกเลยโคตรกระจอกเลยเหี้ยมึงทำอะไรของมึงวะเหี้ยมึงทำอะไรของมึงวะ
ไอ้เชี่ยเบียวไอ้สัตว์
มึงทำอะไรของมึงวะมึงทำอะไร
ไอ้เหี้ยมันไอ้เชี่ยเบียวมึงหากูจริงนะมึงหากูเนี่ยมึงหากูเนี่ยเนาะ
เป็นเหี้ยอะไรของมึง
เฮ้ยมันมาโอเคศพ
เฮ้ยปิดไฟดิปิดไฟปิดไฟซีวิกดิมึงบอกเพื่อนปิดไฟซีวิกดิกูบัฟอยู่
ไม่ปิดปิดไฟซีวิกไม่
เดี๋ยวกูชุบเพื่อนอยู่เดี๋ยวกูปิดให้
ศพมันอยู่ด้านบนอ่ะเอ้ยมึงเอาศพถือขึ้นแล้วไปไปแลนเลยไปแลนก่อนเลยเดี๋ยวแม่งอะไรเยอะไปแลนแม่งอ่ะไปแลนแม่งนะเอ้ยศพมันหายไปไหนวะ
แลนไหนแลนไหนแลนไหน
เอาแลนมาเลยเอาแลนมาเลยแลนมาเลยเพื่อนเราตายปะเนี่ยเมื่อกี้
อยู่ไหนพี่โจ
มันมันแขนหรือมันตอมอไปเนี่ย
เออมันหายอ่ะมันหายหนึ่งนะใช่ปะ
มันดิดมันดิดในมือมันดิดในมืออ่ะ
แจ้งแจ้งแจ้งเลยเอา
เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นั่นอ่ะก็ตามที่พี่นั่นอ่ะอันนี้เอาไปไหนวะพี่อันนี้เอาไปไหน
แลนแม่งเอาไปแลนแม่งนี้สัตว์
กูรู้ดีเฮียแต่ดิต่อหน้าเฮีย
กูตายก้า
โอ้เนี่ยไม่เมื่อกี้
กูหยิบมาแล้วศพ
เหี้ยมาเล่นแบบที่แล้วดูกูตีแตก
มึงฟังนะไอ้แก๊งมึงอ่ะไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์แก๊งมึงทำมาของเปี้ยเปี้ยมันของอีนั่นน่ะอีควายเปี้ยมันของอีนั่นน่ะอีนั่นน่ะอีนั่นน่ะเปี้ยมันอีนั่นน่ะ
จ้าใหญ่จ้าใหญ่ควาย
แบบไม่ไม่ไม่ไปแลนมันก่อนไปแลนมันก่อนไปแลนมันเอาศพมันรวมแลนแม่งดิเอาศพมันรวมแลนแลนแม่งดิขยะไอ้เหี้ยคือเอาง่ายๆอ่ะรู้ชะตาว่าจะว่าจะแดกไข่ไง
คือเราแม่งโหดเกินแม่งดิหนีเลยไอ้สัตว์
เอาง่าย story แรกอ่ะที่แบบเล่นแล้วจะต้อง
แก๊งแรกของเมืองนี่แก๊งแรก
เออแก๊งแรกของเมืองที่ต้องหนีหาตายอ่ะไอ้เหี้ยมึงจำไว้
เล่นว่า story อุ้มเข้าแล้วไม่
ไอ้เหี้ยอุ้มมาขนาดไหนไอ้เหี้ยอุ้มมา
เอาหลุยมาปะเนี่ยเอาหลุยมาปะ
ใครเอาหลุยมา
ไอ้หลุยหมอหมอไอ้ตำรวจมันคุมนี่ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ได้ได้มานะไอ้นี่มามึงเอาศพไปไหน
เพื่อนอุ้มมาหมดเลย
ศพหลุดศพหลุดศพหลุดเอาผ่านใครอ่ะ
เอาตามให้เลยไอ้เหี้ยตาม
เพื่อนอุ้มมาหมดแล้ว
อยู่กับมือนะอยู่กับมือนะ
ไอ้ศพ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 ไอ้หลุยแคสศพไอ้หลุยแคสศพไอ้หลุย
ตามดิตามดิอย่าให้มันหนีตาม
มันแคสหรือดิไม่รู้อ่ะไอ้เนมาบอกอ่ะ
ก็นี่
ไอ้เหี้ยมันก็เล่นตามมาตามมาอีกแล้ว
เว้ยไอ้หลุยคอมบักเว้ย
ตามมาตามมาอีกแล้วตามมาตามอีกแล้วคอมบักคอมบักคอมบักเหมือนที่เคยทำ
บักคอมบักคอมบัก
มามาดูที่เดิมหน่อยมาช่วยดูที่เดิมหน่อยดิฮัลโหลใคร
ออกเป็น story อุ้มเลย
ใครรถว่างป่ะมาดูที่เดิมหน่อยดิ แต่มันเข้ามาแล้ว
ไหนนี่ไฟตรง
แม่ง
บอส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 เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่างเหี้ย
ผมหลุยเหรอนี่มาบอสมาดูที่คนที่นอนอยู่ที่แลนด์มันไม่ใช่หลุยเหรอ
มันได้ปะอยาก
ไม่ใช่ไอ้หลุย
นี่ไงนี่ไงหลุย
ไอ้นี่ไอ้นี่มามันเอามาอยู่ไม่ใช่เหรอ
อยากหลูมาพี่อยากหลูมันยันเช้าอ่ะได้ปะ
มามาแลนดิเอามาแลนดิ
แล้วเรา
สัตว์ฮะเหี้ยวาเลนไทน์ตัวเดียวไม่คุยอะไรไอ้สัตว์ฮะเด็กเหี้ยถามหากูเนี่ยกูมาเนี่ยไม่พูดอ่ะไม่พูดอะไรควาย
เออมันตัวปัญญาอ่อนแก๊งเหี้ยตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยชอบบูลลี่หน้าตาคนอื่นเขาไม่รู้สภาพเบ้าหน้าตัวเองไอ้เหี้ยหน้าตามึงดีมากไอ้สัตว์
นะ
เฮียบอกบอกพวกกูรู้ดีเฮียแต่ดีต่อหน้า
สภาพนั่งด่าพี่กูตอนเดินมาเป็นควายพี่กูเขาจะเอามึงอีกโง่
ไม่ขออะไรก่อนได้ป่ะอย่าอย่าอย่าบัฟหลุดนะ
มามานั่งมานั่งบอกว่ามานั่งบอกว่ากูรู้ดีไอ้ที่กูขับตามกูจะไม่รู้ได้เหรอวะบอกกูก็รู้
ไม่เอาง่ายนะ
มึงโง่ปะเนี่ย
เอาง่ายนะไอ้เหี้ยมึงก็รู้อยู่พวกมันไหนเหี้ยแก๊งเนี่ยคนคนในแก๊งมันนะไอ้สัตว์ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วมันก็รู้อยู่มีแต่พูดเดิมๆไม่ใช่สภาพนะพอจะแพ้ทีก็ก็เล่นเหมือนเดิมสภาพเดิม
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเหลี่ยมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งกากหนีตายตายหนีตายมันหนีตายไอ้เหี้ยคนแดกไข่
เดี๋ยวได้แดกไข่แน่
เฮ้ยไม่ไม่ปรับไมค์ก่อนที่ใครไม่ปรับไมค์ก่อนเอาปกติอ่ะ
เอาแบบปกติ
ไอ้เหี้ยสูงสุดแล้วพวกตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไข่ต้มไอ้สัตว์
ลั่นไป
เปี้ยมเขาอีนั่น
ฟังกูฟังกูฟังกู
มันจะ
เอาขึ้นฟังกูไม่ไม่ฟังกูฟังกูเอาขึ้นแล้วไปแถวทะเลทรายเพราะจะได้หลุดทะเลทรายง่ายกว่า
ว้ายยาวๆไอ้เหี้ยยาวๆไอ้เหี้ย
ขยะชิบหายเหี้ยเพื่อนทิ้งเพื่อนอะไรหมดไอ้เหี้ยโซมเดี๋ยวมึงไอ้สัตว์โดนกูโซมแน่มึง เอาไปทะเลเอ้ยมึงฟังกูนะศพเอาไปทะเลแถวทะเลทรายหมดอ่ะไปเจอไปเจอกันไอ้ตรงคาบข้าวเก่าอ่ะเลเบลเลเบลแฟมอ่ะเลเบลแฟมเลเบลแฟมรวมเลเบลแฟมนะเคปะรวมรวมเลเบลแฟม กูมึงฟังกูนะเว้ยไอ้เชี่ยกูไม่เคยเห็นแก๊งไหนกระจอกขนาดนี้มาก่อนคือต้อง
ตัวที่มันแคสแล้วนะ
หนีเลยเหรอไอ้เหี้ยขยะจัดเลย รู้เรื่องเนี่ยเสียเวลาเพื่อนกูจัดอะมึงรู้ตัวว่าไอ้คุย ทำเหี้ยอะไรได้ต้องหนีเลยเหรอไอ้เหี้ยสู้ไม่ไหวถ้าเกิดมึงฟังกูนะเว้ยสภาพมันในวอในวอหรือว่าที่มันประชุมอยู่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยวันนี้กูว่าไม่ไหวว่ะกูว่าหนีดีกว่าไม่งั้นเราโดนสกอร์ไข่แน่
ได้ไงอ่ะเหมือนเหมือน
พี่ตั้มรู้ได้ไงอ่ะพี่ตั้ม
ต่อเหี้ยอะไรอ่ะหนีตายดิเด็กเหี้ย
กูอยากรู้ตอนที่กูลื้อหลังไปมันจะพูดถึงชื่อกูปะวะไอ้เหี้ย
วันนี้กูโดนกินยับเลยว่ะเหี้ยแม่งวันนี้แม่ง
เอาเราพี่จีนเข้าโซนเหรอ
โอ้ยเหี้ยกำลังมาเลยกำลังมาเลยเหรอไปเถอะ
เข้าโซนมันบ้าน
โดนโดน
เลเวลแฟมมาเลเวลแฟมมาเลเวลแฟม
ลงลงไปมั่วซั่วไง
แฟม แฟม หลุมแม่งเลยเหี้ยขยะ เอาง่ายๆนะระดับหัวหัวมึง
ก็แทงทะลุโปรเทคอะไรมึงอ่านกฎไม่ได้มันบอกอ่ะไอหัวเขียว
มันหลุดมันหลุดมันหลุดแล้ว
ไอ้ไอ้หัวเขียวไอ้ตัวตัวปัญญาอ่อน
เลยหน่อยไอ้ไอ้ตัว
ก็มันมันตีกูตามมันด่ากูว่าไอ้เหี้ยกาก้ามึงโดนกูเนี่ยพูดเนี้ย
มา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 เร็วเร็วเร็วมามามาเร็วเร็วเร็ว
ใช่เหรอพี่มันมันแค่ผมดีแบบแล้วผมเอามันซุนไง
โวยกระจอกจัดไอ้เหี้ย
แล้วหลุบได้ยาวเลยใช่ป่ะเพื่อน
หลูแม่งเล่นได้ชิวๆอ่ะ
จนหมอออก
มึงฟังกูนะไอไอไอพวกศพเหี้ยทั้งหลายมึงฟังกูดีๆนะพรุ่งนี้มึงจะมาปัญญาอ่อนเข้าช่วงบ่ายก็ได้นะแต่พวกกูนอนเล่นไหนควายมึงเข้ามาในเหี้ยตอนบ่ายเหมือนมึงโง่ไอ้เหี้ยมึงมึงคิดว่ามึงฉลาด
พี่ตั้มมารวมศพดิพี่ตั้มมารวม
ขยะจัดอะ
บัฟมันหน่อย
มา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 นี่ศพมันอยู่
โอ้ยสัตว์ตัวไหนถามหาซาตานในขยะ
บ้าไม่กาก
ไอ้เหี้ย
ถามหาซาตาน
ควาย
ซาตานทำครัวอะไรขยะเด็กเหี้ย
อันนี้อันนี้เรื่องจริงป่ะไอ้เหี้ยเสียไปบอกไอ้เหี้ยเสียด้วยที่มันแอบคุยกับเมียไอ้โฮมเนี่ยจริงป่ะไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเขาเขาเล่าไหนแซ่บไอ้ควายไอ้เหี้ย
หมาเลยเหี้ยนี่เป็นหมาเลยเหี้ยแพ้คุยอะไร
พี่ตัวเองยังทำได้เลย
ศพอีกป่ะมีศพอีกป่ะ
ไอ้เหี้ยเสีย
มีศพอีกป่ะ
มีแต่ว่ามันหายไปแล้ว
ศพมันหายตาม
ไม่ไม่ศพตัวไหนหายแจ้งเลยเอามันมาเอามันกลับมา
มีปัญญาแค่ได้เอ็มไน
เจ็ดหลุดอ่ะ
เอาเลยเอามามันกลับมามันกลับมา
เสี่ยวไอ้กระจอกไอ้ควายโอ้ยเสียด้วยนะ
อุ้ย
โอ้ยเสี่ยวสัตว์จอก
ไม่กูกูกูขอถามมึงจริงนะมึงมึงอยู่แก๊งอย่างนี้ได้ไงวะเฮียที่แบบว่าเล่นเล่นอยู่สกอร์คือในประเทศอะเขาตีกันเป็นเกือบร้อย story เขาไม่ทำอะมีมีแก๊งมึงทำแก๊งแรกอะเพราะมึงมันแบบมึงมารับไม่ได้
กูเด็กไข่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 
มึงแพ้ไปแล้วเว้ยมึงแพ้ไปแล้ว
มึงกูเด็ก
แพ้ไปแล้วมึงฟังกูดีๆนะมึงแพ้ไปแล้วถ้ามึงไม่แพ้มึงไม่ทำอย่างนี้หรอกไอ้เหี้ยขยะสัตว์ใครใคร
ไอ้บ้า
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้คุย
นี่ไงหัวแก๊งอายุน้อยมันคิดได้แค่นี้แหละ
หัวแก๊งอายุน้อยโห
อายุน้อย
อายุน้อยร้อยล้าน
รู้เรื่องหวานเจี๊ยบ เหมือนเปรี้ยวจังพวกตัวเนี้ยแต่ละ
ได้ได้เล่นได้เล่นจัดเลยเด็กเหี้ยใครเขาทำกันกูถามจริงมึงสมเพชป่ะที่มึงต้องมาอยู่แก๊งขยะขยะเงี้ยเหี้ยมึงเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าจะชนะพวกกูไว้เหี้ยขยะปัญญาอ่อนไอ้คุยทำเหี้ยอะไรได้มึงฟังกูนะถ้าพี่ๆมึงในแก๊งอะกำลังบ่นน้องๆมึงอยู่มึงมึงฟังกูนะมึงโทษตัวมึงพูดแบบผูหัวก่อนเลยตัวโง่เลยไอ้เหี้ยจำไว้เด็กเหี้ย
ตอนตอนตอนเที่ยง
ขยะไอ้สัตว์
อะไรนะอะไรนะ
ตอนเที่ยงบอก
หลุยเหลี่ยม
เว้ย
กอดคอกันมาตาย
ตอนเที่ยงบอกกูว่ากูไม่มีวาสนาไม่ดีเท่าพี่ไอ้เหี้ยเหลี่ยมมึงเหรอกูเป็นไม่ได้ตัวบูลลี่เหมือนพี่มึงไงไอ้ควายไอ้เหี้ยเสียว
ไม่ไม่กูกูถามจริงนะไอ้ไอ้พี่ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนั่นมีเหี้ยอะไรที่กูต้องอิจฉากูถามจริงนะไอ้เหี้ยขยะนั่นนะฮะไอ้สัตว์
ไม่เห็นหัวเลย
ฮะไอ้เหี้ยมันไม่ยื่นมันไม่ยื่นมันไม่ยื่นคอให้กูตบเลยว่าไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยฮะไอ้สัตว์
มันบอกว่าเหม็นเปรี้ยวเหม็นเปรี้ยวคุยอะไรเหี้ยมึงไป
มันเป็นของอีนั่นอ่ะ
เออเหม็น
คนดีๆอ่ะไปเอาคนดีๆอ่ะไปเอาคนดีๆอ่ะมาด่าพี่กูไอ้เหี้ยไปเอาคนดีๆอ่ะ
เปรี้ยวสุดตีนเหมือนอีนั่น
เออ
เอาตัวอะไรเอาตัวอะไรไม่รู้มาด่าไอ้เหี้ย
คุยไม่รู้
ไอ้เหี้ยตัวอัปลักษณ์เลยแต่ละตัว
คุยเอาเอาลิ้วล้อมาด่ากูไอ้คุย
มึงดีอ่ะถ้าเกิดแบบทรงมึงดีอ่ะแล้วมาแบบ
ฮัลโหลตีซีซีหน่อยไหมตอนเที่ยงมันด่าว่าตีซีซี
สภาพมึงก็ไม่ได้
อย่างเหี้ยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยอย่างเน่าอ่ะ
มันดูคุยอะไรไม่รู้เหี้ยมันดูคุยอะไรไม่รู้
บ้าบ้าเลยอ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิด
ซาตานมาหามึงแล้วเหี้ย
หนังไหนคุยโคตรกระจอก
บ้าเฉยเลยเหี้ย
แกล้งบ้าได้เลยนะเว้ยอยู่ตรงเนี้ยแกล้งบ้าได้เลยนะมึงแบบแบบมึงแกล้งบ้าแบบเฮ้ยโหลกูไม่ได้ยินอะไรเลยได้เลยนะเว้ยเต็มที่เว้ยแต่มึงแพ้กูแล้วมึงนี่บ้ามึงแพ้กูแล้วมึงหนีมึงหนีแก๊งแน่แก๊งในประเทศเขามีเป็นตั้งเยอะตั้งแยะมึงหนีตายเด็กเหี้ยขยะไอ้สัตว์
มาไล่พวกกูมากระทืบพวกกูหรอกไอ้เหี้ยตัวเองยังหนีอยู่เลยอะไร
อย่างโง่ไอ้เหี้ยมึงมึงทำได้ไงวะไอ้เหี้ยหนีแบบมึงมึงกลัวแพ้อะไรขนาดนั้นมึงแพ้แล้วเว้ย
เปรี้ยวมันของอีนั่นอ่ะ
เหี้ย
อีนั่นอ่ะเหี้ย
โคตรขยะ
หวานเจี๊ยบดิมึงไอ้คุย
ไม่มึงเคย
วันนี้เสียงไอ้เหี้ยเหลี่ยมไปไหนวะ
มึงเคยหนีพวกกูยังไงไอ้เหี้ยผ่าน
เรียกมันมาด่า
เหลี่ยมหนีตายแล้ว
เหลี่ยม
ก็ยังหนีเหมือนเดิมเลย
เงียบกิ๊บเลยเหี้ยเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมมาด่ากูดิไอ้เหี้ยเหลี่ยมมาด่ากูดิไอ้เหี้ยวาเลนด้วยแผ่นเก่ากูโดนกูตีแตกไอ้ควายมึงมึงมึงแอคเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวสะทุนไอ้คุย
ไอ้เหี้ยเมื่อวานอยู่จนตีสามเหี้ยวันนี้นอนสามทุ่มเหรอ บ้า
เอาง่ายๆตอนแพทสี่สิบคนโดนพวกกูตีแตกหนีไปสตาร์โลเพอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
จะบอกว่าไม่แตกก็ได้นะแต่แต่มึงหายกันไปไหนพอกูตีเสร็จอะ
หายไปไหนหายไปไหน
หายหายแบบวันนี้เลยหายแบบวันนี้เลยแบบตายอยู่ตายอยู่หายอ่ะตายอยู่หายอ่ะ
ไปนั่งเรืออยู่สตาร์
โอ้โหเจอแบบนี้ว้าวุ่นเลยดิโอ้โหเจอหัวแกตีมึงแตกอะว้าวุ่นเลยดิโอ้โห
มึงจะเข้าเส้นอะไรกันนักวะไอ้เหี้ย
ไม่ชนะหรอกมึงฟังกูด้วยไม่ไม่ชนะพวกกูหรอกเอาเข้าจริงแล้วเอาจริงๆมึงไม่มีทางชนะพวกกูอยู่แล้วไอ้เด็กเหี้ยมึงไปมึงไปเปลี่ยนคนมาได้เรื่อยๆอ่ะไอ้คุย
เอาง่ายๆนะคือแก๊งแก๊งที่สุดแบบรวมรวมตัวพวกไอ้เนี่ยเขาเขาเขาเล่นกันให้ภาพมันออกมาดีไอ้เหี้ยแต่ที่ทำทำให้ภาพคนไม่อยากเล่นนะเหี้ยกูพูดจริงนะแก๊งเหี้ย
สุดรวมตัวคนมีปัญหาเปล่า
เออมีปัญหามีปัญหาทางทางไอ้เนี่ยทางไอ้เนี่ย
ไอ้หรือนี่เขาเด็กมีปมไอ้
ไอ้สัตว์ตัวไหนอยากว่านไว้เด็กเหี้ย
เออเดี๋ยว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 
มาด่าตีตีซิกซิกแต่ไอ้เอาวันนี้วันนี้
บอกให้ข้อหนึ่ง
มาเลยนะ
ข้อหนึ่ง
เออ
ตอนนี้กูอยู่สตาร์กูไม่เห็นพวกมึงอยู่สักตัวเลยสัตว์
เออเออเออเดี๋ยว
บ้าไหนเด็กเหี้ยโอเคไหม
เออ
กูไม่อยากพูดนะว่ามึงแพ้เหี้ยกูบ้าไงควาย
เออเออรู้นะรู้นะรู้นะว่าแพ้อะไรอ่ะ
ตอนพวกกูได้แชมป์มามึงไปอยู่ไหนวะ
เออ ชื่อไม่มีในบอร์ดไอ้เหี้ย
แต่เอาเอาผลงานฟาดหน้านายอ่ะฮัลโหล
รายการมีชื่อมัน
แต่นายนายมีผลงานไหมนายมีผลงานไหมไม่มีไม่มีหรือมันดีไม่พอวะไอ้น้อง
รายการมีมีชื่อ
มีมีมีอยู่แต่อยู่ไม่ไอ้บุ๊กมันมีแต่อยู่ท้ายแถวอะอยู่แบบล่างๆอะอยู่ล่างๆอะไอ้เหี้ย หาไม่เจออะ
มีคนสะกิดกูแค่แค่ปลายไข่อะไอ้เหี้ย
เสียจัดหัวเมือง หัวเมืองสีดำอะไรนะแม่สีสีดำดินนี่สตอรี่ต่อหน้าเพราะกลัวสกอร์ไข่
โอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้ยา
ควรเป็นกูเปลี่ยนชื่อแก๊งหนีแล้วไอ้เหี้ยควรทำทุเรศจัดเลย
แก๊งมึงแก๊งมึงชื่อชื่อให้ไว้ควายเกตเอาเอาไทม์ทุกหรือว่าตั้งกันเองไว้ควายเออให้ความหมายมึงต้องเข้าใจเว้ยว่าคนอ่ะเขาตั้งให้สัตว์ไม่ใช่มาตั้งตั้งกันเองควายขยะ เหี้ยเขาเสียไว้ในห้องมาตั้ง GOAT เฉยสัตว์ความหมายมึงยังมั่วอยู่เลย
โกดผีอ่ะไม่ไม่ไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมันมันจะสื่อให้เห็นแล้วโกดผีไงหนีไงนี่ไงหนีหนีนี่ไง นี่ไงโกดเออ
หนีทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
หนีเหมือนหมาอ่ะ
มึงโกนผีนี่หว่ามึงหนีนี่หว่าเด็กเหี้ยกูถึงว่าทำไมตอนที่กูแซะมึงอะมึงมึงร้องไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ย
ด้วยนะว่าว่าเลิกเลียเลียได้ทุกที่อ่ะไอ้เหี้ยเสียบอกมันด้วยนะ
พี่กูนั่งเล่นนั่งเล่น
มึงด่าหมากูนักหนามึงแอบชอบกูเหรอไอ้กูเว้ย
มึงฟังกูนะส story เนี่ยอันนี้กูกูเล่าอะไรฟังนะไอ้เหี้ยเลี่ยมอ่ะมันคงมั่นใจในฝีมือของพวกมึงมากแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเดินมาแบบคิดว่ากูจะไม่กล้าไงมึงฟังกูนะพูดกูพูดกูให้มันพูดไปเหยียบกูแทงมันเลยกูกูไม่ได้ปัญญาอ่อนกูไม่ได้มึงฟังนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูใส่มึงคิดว่ากูใส่มึงคิดว่าแบบมึงใส่เกราะโอ้ยโอ้ยกลัวกลัวไอ้เหี้ยเหรอไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมึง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 อะไรของมึงไอ้เสี่ยว
ไปช่วยเอ็มดีมานั่งบอกเดี๋ยวกูจะเอาโกนมาตีเหมือนพวกกู
ช่วยช่วยได้เหรอช่วยได้เหรอ มึงทำเหี้ยอะไรพวกกูได้ไว้ปัญญาอ่อนสัตว์
มึงคือแก๊งแรกเลยวิ่งหนีประเทศ
ไอ้เหี้ย
ตรงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
มาบอกว่าไอ้สัตว์
กูกูนึกว่าแผนอุ้มไปเหี้ยไฟตรงไฟตรงมึงยังหนี
กูไม่แปลกใจเลยเพราะว่าความคิดนี้มาจากเด็กอายุสิบแปดไอ้เหี้ย
ผู้นำโง่ดิไอ้สัตว์
ผู้นำโง่เราจะตายกันหมดนะครับเราจะตายกันหมดนะครับ
มานั่งคุมหน่อยฮะมึงโตยังไอ้สัตว์
มึงโตยังวะไอ้เหี้ย
พวกมึงไอ้พวกมึงอายุยี่สิบกว่าเนี่ยให้เด็กอายุสิบเจ็ดสิบแปดมามาคุยอย่างโง่เลยไอ้สัตว์เตรียมลูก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 
แก๊งโกดบูชาน้ำนมไอ้เหี้ย
มี ใช่ใช่ใช่มีมีที่ไหนแบบว่าเอาเดี๋ยวไปลงว่างได้ไหม มีที่ไหนเพื่อนอยู่ด้านอยู่อยู่กันหมดอะแต่ว่าไม่ไม่มาช่วยพวกมึงไอ้เหี้ย อย่างโง่ไอ้เหี้ย
หนีตายดิไอ้เหี้ย
นี่หมอหมอมีอีกศพหมอหมอ
เอาไปทีเดียวเลยครับจะได้กระทืบทีเดียวเอาไปเลยครับ
ไปไปเดี๋ยวให้มันมาตั้งโซนมารับเรา เอาแล้ว
ก็หายหายสี่คนอ่ะไปไหนกันนะ มัน ต้อง
ยังไม่ได้นี่เลยมึงแคปไปดิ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 
ใครที่ไม่มีกุญแจระวังรถมันหลุดนะเว้ย
ไอ้ใครไม่มีกุญแจออกเอาออกไปเลยรถอ่ะ
ไม่อย่ามั่วนะเว้ย
ระวังรถมันเอาไปฟิวเลยเว้ย
เอามาแล้วหนึ่งเพื่อนเราหายไปหนึ่ง
หายวะ
เริ่มดีให้ปืนสี่เล่น
Be.